สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูจอยค่ะ
ครูเจนค่ะ
ครูพรค่ะ
กับสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่รอบตัวหนู หน่วยชุมชนของเราน่าอยู่ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวครูจอยจะทบทวนให้กับเด็กๆนะคะ โดยครูจอยมีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ฝึกร้องและเคลื่อนไหวประกอบท่าทาง แบบง่ายๆนะคะ ชื่อเพลงชุมชนของเราน่าอยู่ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามครูจอยก่อนนะคะ ชุมชนของเราน่าอยู่
ชุมชนของเราน่าอยู่
มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน
มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน
ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง
ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง
วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน
พอจะได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมกันแล้วก็ทำท่าประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชุมชนของเราน่าอยู่ มีคุณครูอยู่ที่โรงเรียน ใกล้ไกลเพื่อนบ้านยืนเคียง วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน วัดบ้านโรงเรียนเราอยู่ด้วยกัน เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะว่า เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ในชุมชนของเรา มีอะไรบ้างคะ มีบ้าน มีโรงเรียน มีวัด มีสถานีตำรวจ มีโรงพยาบาล แต่เอ๊ะยังมีอีกสถานที่ที่หนึ่งที่สำคัญมากๆเลย มีใครจำได้ไหมนะ สถานที่นี้มีไว้ค้าขาย สิ่งของมากมาย ทั้งของใช้และกับข้าว เด็กๆคนไหนบอกครูจอยได้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สถานที่นั้นก็คือ ตลาดนั่นเองค่ะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับซื้อขายในตลาดค่ะ ตลาดเป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับขายของและซื้อของ โดยสินค้าต่างๆจะอยู่ในตลาดและในร้านค้า โดยแต่ละร้านค้าก็จะมีสินค้าที่แตกต่างกัน เดี๋ยวครูจอยจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่าในตลาดมีร้านขายอะไรบ้าง ไปดูร้านแรกกันเลยค่ะ ร้านนี้ขายผักสดค่ะ มีแครอท มีแตงกวา มีมะเขือเทศ และผักต่างๆเยอะแยะเลย ร้านนี้ขายผลไม้ค่ะ โอ้โห มีตั้งหลายอย่างค่ะ มีกล้วย มีแตงโม มีแอปเปิ้ล มีส้ม มีสับปะรด แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ น่าทานจังเลยค่ะ ไปดูร้านต่อไปกันนะคะ ร้านนี้ขายเนื้อไก่สดค่ะ ร้านข้างๆเป็นร้านขายเนื้อ ร้านขายหมูก็มีค่ะ โอ้ ร้านนี้ขายปลาค่ะ มีปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว ร้านนี้ขายอาหารทะเล มีกุ้ง หอย ปู ปลา เป็นสัตว์น้ำ แต่เอ๊ะ ถ้าเราอยากซื้อไข่ เราจะไปซื้อที่ร้านไหนดีนะ เด็กๆบอกครูจอยหน่อยได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเราอยากซื้อไข่ เราก็ต้องไปที่ร้านขายไข่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ที่ตลาดก็ยังมีร้านขายขนมต่างๆด้วยนะคะ เช่น ร้านขายขนมปัง ขนมเค้ก และร้านนี้ที่เด็กๆพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เด็กๆชอบมากเลย ก็คือร้านขายของเล่นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตลาดที่ครูจอยพาเด็กๆไปดู มีร้านขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับภาษาไทยและภาษาอังกฤษกับคำว่าตลาดกันนะคะ ภาษาไทยใช้พยัญชนะต้นคือตอเต่าค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปพูดตามครูจอยเลยนะคะ ตอ ตลาด อีกครั้งนะคะ ตอ ตลาด ต่อไปเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพูดตามครูจอยนะคะ Market อีกครั้งค่ะ Market แปลว่า ตลาดค่ะ แล้วตลาดที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนของเรา ชื่อตลาดอะไรคะ ใครพอจะบอกครูจอยได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ตลาดที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเราชื่อ ตลาด เอ ซี ค่ะ รู้จักกับตลาดแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ แล้วระบายสีภาพตลาดกันนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาอังกฤษ สีเทียน หนังสือมินิบุ๊กสไลด์ ภาพตลาด และกาวค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ ให้เปิดหนังสือไปที่หน้าห้านะคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรคะ อ่า เป็นภาพไข่นั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มีอยู่สองตัว เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามครูจอยก่อนนะคะ E A ไข่ อ่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูจอยนะคะ E A ไข่ E A ไข่ อ่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องระบายสีภาพไข่ แล้วก็เขียนพยัญชนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว E ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเด็กๆอยากได้ไข่ เด็กๆจะต้องไปซื้อที่ร้านขายอะไรคะ อ่า ร้านขายไข่นั่นเองนะคะ วันนี้การบ้านก็เลยเป็นรูป E A ไข่มาให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ อ่า ให้ใช้นิ้วมือก่อนนะคะ ลากเส้นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ก่อน โดยลากจากข้างบนลงข้างล่าง ลากจากทางซ้ายไปทางขวา อ่า ลากจากทางซ้ายไปทางขวา ลากจากทางซ้ายไปทางขวา เสร็จแล้วก็มาทำตัวพิมพ์เล็กค่ะ เหมือนเดิมเลย ลากจากตรงกลางนะคะ แล้วก็โค้งขึ้น ลากไปตามทางของตัว E เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆใช้สีเทียน อ่า ฝึกเขียนเลยค่ะ เหมือนที่เราได้ลากไปเมื่อสักครู่นี้เด็กๆก็ลากจากข้างบนลงข้างล่าง เส้นด้านบนไปซ้ายไปขวา อ่า ลากจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างคุณพ่อคุณแม่จับมือน้องนะคะ อ่า นี่ก็เป็น E ตัวพิมพ์เล็กค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพไข่ เด็กๆเคยเห็นไข่ที่ตลาดสีอะไรคะ เด็กๆก็ไประบายได้เลยนะคะ วันนี้ครูจะเลือกใช้สีครีมค่ะ เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการที่เด็กๆชอบเลย แล้วเด็กๆก็ไประบายกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในระหว่างที่ทำเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปในขณะที่เด็กๆกำลังทำแบบฝึกหัด แล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ประเมินผลงานให้กับเด็กๆนะคะ ในระหว่างที่ให้น้องทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนน้องสนทนาไปด้วยนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ที่เราไปซื้อไข่นะคะ หรือซื้อกับข้าวนะคะ ว่าเราจะไปซื้ออาหารซื้อของต่างๆได้ที่ตลาดค่ะ ของเด็กๆใกล้เสร็จหรือยังคะ ของครูจอยไข่ของครูจอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านภาษาอังกฤษกันอีกหนึ่งรอบนะคะ E A ไข่ E A ไข่ แล้วให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนตัวพยัญชนะขอไข่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ อ่า เริ่มจากการม้วนหัว ลากขึ้นค่ะ โค้ง ลากลง อ่า ลากขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องนะคะ ก็จะได้เป็นพยัญชนะขอไข่ภาษาไทยนะคะ ขอไข่แล้วก็ อี เอ ไข่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำ mini book slide กันนะคะ วันนี้เราจะไประบายสีภาพตลาดค่ะ วันนี้เราจะไประบายสีภาพของ Market ก็คือตลาดนั่นเองนะคะ ตลาดที่ใช้สำหรับซื้อและขายของค่ะโดยครูจอยจะเริ่มใช้สี orange นะคะ สีส้ม ระบายภาพตลาด เด็กๆก็ไประบายพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เลือกสีตามจินตนาการนะคะ ในการระบายสีเลยนะคะ ในระหว่างที่น้องระบายสีคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะ สนทนาพูดคุยกับน้องไปเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ในชุมชนก็คือตลาดที่มีไว้สำหรับใช้ซื้อของนะคะ แล้วก็ขายของ ครูจอยก็จะทำของครูจอยเด็กๆไปทำของตัวเองได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะแนะนำให้น้องนะคะ เปลี่ยนสี ในแต่ละส่วนของภาพนะคะ เพื่อความสวยงาม ตลาดของครูจอยเป็นสีอะไรคะ มีหลายสีเลย ของเด็กๆเป็นสีอะไรอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ให้คุณครูประเมินด้วยนะคะ ตลาดของครูจอยก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ เด็กๆก็จะต้องนำภาพตลาดมาติดลงใน mini book slide นะคะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องติดหน้าไหนคะ เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆดูนะ เด็กๆจะต้องติดหน้าไหน หน้าที่หนึ่งเราติดไปหรือยังคะ ติดแล้วก็คือ school ต่อไปเป็น เห็นคำว่าตลาดไหมคะ เด็กๆอ่านตามครูจอยก่อนนะคะ ตลาด Market เด็กๆก็ต้องติดในหน้านี้นะคะ ลองวางดูก่อน เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยทากาว หรือเด็กๆจะทาเองก็ได้นะคะ ทากาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ ก็ได้เป็นภาพ Market ตลาดที่สำหรับใช้ ขายของและซื้อของนะคะอ่า และหน้าที่สองของ mini book slide ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ในภาพถัดไปค่ะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว และระบายสีภาพตลาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทยค่ะ
หนังสือ เอ บี ซี เป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
หนึ่งสองสามเป็นหนังสือตัวเลขค่ะ
ฝึกอ่านทุกวัน ฝึกอ่านบ่อยๆ และอย่าลืมท่องคำศัพท์ของคำว่าตลาดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอย ครูเจน และครูพร ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ